แค่ละลายน้ำเชื้อรากระเจิงแล้วครับ ราสนิม ราน้ำค้าง เชื้อราทุกชนิดที่เกิดกับต้นพืช และโรคแคงเกอร์ ส่วนมากจะเกิดกับพืชตระกูลส้มทุกชนิดนะครับ เชื้อราในพื้นดิน เรากำจัดได้ด้วยสิ่งนี้กันเลยครับ สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องที่ไทย p.channel นะครับ วันนี้เราพบกับผมในเรื่อง การปราบเชื้อราทุกชนิด โดยใช้ต้นทุนต่ำและปราบเชื้อราได้ผลดี ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาปราบเชื้อรา ราดำ ราสนิม ราน้ำค้าง รวมทั้งโรคแคงเกอร์ที่ต้นพืช ส่วนมากโรคแคงเกอร์จะเกิดกับพืชตระกูลส้ม และในการปราบเชื้อราทางดินสำหรับต้นมะละกอ เพราะว่าถ้าต้นมะละกอเป็นเชื้อรา รากของต้นมะละกอก็จะเน่า ต้นมะละกอจะเป็นโรครากเน่าโคนเน่าใบเหลือง เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับ ทางช่องวิถีไทย p.channel มาแนะนำวิธีการปราบเชื้อราทุกชนิดที่ต้นพืช เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ การปราบเชื้อราแบบง่ายๆ จากสิ่งใกล้ตัวของเราคือปูนแดง ปูนแดงหนึ่งถุงราคาประมาณไม่เกินห้าบาทนะครับ แต่สามารถปราบเชื้อราได้ทุกชนิดที่ต้นพืชเลยครับ ปูนแดงในการผสมน้ำเราจะนำไปหมักก็ได้นะครับ ถ้าเรานำไปหมักในน้ำนะครับ ประมาณหนึ่งคืน เราก็ใช้น้ำใสๆของปูนแดงมากำจัดเชื้อราได้ แต่วันนี้ทางช่องดีไทย p.channel จะไม่ต้องหมักเลยครับ ใช้วิธีนี้เลยครับ เทปูนแดงใส่ภาชนะเลยครับ เราใช้ปูนแดงเพียงนิดหน่อยก็พอครับ ประมาณนี้ แล้วเราใช้น้ำเทลงไปผสมเลยครับ แล้วทำการคนระหว่างน้ำกับปูนแดงให้เข้ากัน เราใช้ปูนแดงเพียงนิดหน่อยนะครับ เราก็จะได้น้ำยากำจัดหรือว่าน้ำยาปราบเชื้อราทุกชนิดที่ต้นพืช ไม่ว่าจะเป็นราดำ ราสนิม ราน้ำค้าง โรคแคงเกอร์ โรคเชื้อราที่ทำให้ต้นมะนาว หรือพืชตระกูลส้มเสียหายนะครับ และในการปราบเชื้อราสำหรับต้นมะละกอ ถ้าต้นมะละกอเป็นโรครากเน่าโคนเน่าใบเหลือง เกิดจากเชื้อรานั่นเองครับ เราก็ใช้ปูนแดงในการปราบเชื้อราทุกชนิดได้ครับ เราใช้น้ำเปล่าที่อยู่ในกระป๋องหรือว่าในบัวรดน้ำนี่ครับจำนวนห้าลิตร และเทน้ำปูนแดงลงไปผสมเลยครับ เสร็จแล้วเราคนทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีนึงครับ นี่ครับแล้วเราก็ได้น้ำปูนแดงสำหรับกำจัดเชื้อราปราบเชื้อราที่ต้นพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นราดำราสนิมราน้ำค้างเชื้อราที่เกิดกับต้นพืชตระกูลส้มอย่างโรคแคงเกอร์แล้วก็เชื้อราที่อยู่ในพื้นดินที่ทำให้ต้นมะละกอของเราเป็นโรครากเน่าโคนเน่าใบเหลืองกำจัดและปราบเชื้อราได้ด้วยปูนแดงที่ผสมน้ำแบบนี้เลยครับ เชื้อราทุกชนิดที่เกิดกับพืชตระกูลส้มไม่ว่าจะเป็นราดำราสนิมราน้ำค้างหรือโรคแคงเกอร์เราใช้น้ำปูนแดงลดราดไปเลยครับเราไม่ต้องหมักก็ใช้ได้ครับแต่เราจะต้องลดราดให้ทั่วต้นพืชเลยนะครับสำหรับพืชตระกูลส้ม และเชื้อราที่อยู่ใต้ดินนะครับบนพื้นดินเราก็กำจัดได้ครับลดราดไปเพียงอาทิตย์ละหนึ่งวันต้นพืชเราจะหายจากโรคเชื้อราทุกชนิดเลยครับ ต้นมะละกอที่เป็นโรครากเน่าโคนเน่าใบเหลืองส่วนมากจะเกิดจากเชื้อรานะครับเชื้อราทางดินทำให้ต้นมะละกอเสียหายเราใช้วิธีนี้เลยครับโดยการใช้น้ำปูนแดงแค่ละลายน้ำเชื้อราก็กระเจิงแล้วครับ โรคใบเหลืองใบจุดใบด่างที่ต้นพืชทุกชนิดนะครับเราใช้น้ำปูนแดงผสมน้ำลดราดไปเลยครับ และยังสามารถไล่มดแมลงต่างๆได้ผลดีเลยครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องนิทาย p.channel ได้นะครับ ในการใช้สารพวกนี้นะครับเราจะต้องใช้อยู่เป็นประจำจึงจะได้ผลนะครับ ต้นพืชทรุดโทรมเกิดจากเชื้อราไม่ว่าจะเป็นเชื้อราบนต้นพืชหรือเชื้อราที่อยู่ในดินนะครับเราใช้น้ำปูนแดงลดราดไปเลยครับ และคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นำวิธีนี้นะครับไปกำจัดเชื้อราที่ต้นพืชทุกชนิดได้เลยครับ น้ำปูนแดงสีแดงๆที่อยู่ในถังนี้นะครับมีฤทธิ์ในการทำให้ต้นพืชอย่างต้นพริกที่เป็นโรคพริกเน่าพริกเป็นกุ้งแห้งนะครับกำจัดได้ด้วยน้ำปูนแดงเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิทยพี Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิทย p.channel ครับผมการปราบเชื้อราทุกชนิดที่ต้นพืชไม่ว่าจะเป็นบนต้นพืชบนพื้นดินและใต้พื้นดินกำจัดได้ด้วยน้ำปูนแดงเลยครับ